โอเคนะครับผมอยู่กับผมคนเดิมนะผม ART com นะครับผมวันนี้เกมที่มีชื่อว่า Minecraft นั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้ผมมาเล่น แมปSquid Game นะครับในเวอร์ชัน 1.7.30 นะครับผมในเวอร์ชันของ Bedrock นะครับหรือบนมือถือนั่นเองนะครับผมโอเคเนาะแมปนี้ก็เป็นแมปที่ทำมาจากซีรีส์ของ Squid Game นะครับอันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ โอเคนะครับก็พอปรับนิดหนึ่งโอเคเสร็จแล้วนะครับก็ ออกแบบมาค่อนข้างที่จะเหมือนพอสมควรนะครับอันนี้ก็เพิ่งไปเห็นมานะพอดูมีเสียงไหมเอ่ย โอเคปรับเสียงนิดหนึ่งนะครับเพื่อจะได้รับอรรถรสนะครับโอเคฝั่งซ้ายจะเป็นอะไร โอเค setting เหรอ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นประมาณแมปนะครับ ให้ดูแมปเป็นยังไงอุ้ยเขาทำเหมือนว่าทำเหมือนอยู่นะ โอเคอู้ดูดิ ก็จับเดี๋ยวผม แคปมาทำเป็นหน้าปกแป๊บหนึ่งนะครับพอดีแบบ ได้หน้าปกสวยๆมาทำ แมปมาทำปกคลิปนะครับ ชิป โอเคนะครับผม ข้างหลังโคตรเหมือนดูเหมือนจัด โอเคกดอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ โอเป็นกฎกติกานะครับการเล่นนะครับ โอเคนะครับ นี่เครื่องดีครับอันนี้ how to play วิธีการเล่น โอเค เสียงดังไปไหมอ่ะ โอเคออกไปหน้าล็อบบี้เสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอดูที่มันจะเดินไปยังไงนะครับ โอ้ยอุ้ยโคตรเท่อันนี้คืออะไรอ่ะ โอเคอันนี้ก็เป็นโอ เคนะวิ่งเดินผ่านได้เลยดูดิดูนะเดินผ่านเลยนั่นดูนะ โอเคอันนี้เวลานะครับอันนี้เป็น ด่านของธรรมดา โอเคอันนี้เป็นธรรมดาเนาะ อุ้ยมีไซมามีโหมด hard ด้วยดิถ้าว่างั้นอันนี้อะไรอ่ะ music เปิดเพลงเปิดไม้แล้วก็ โอเคอันนี้ไม่ต้องหรอกนะครับไม่ต้องเปิดเราเล่นธรรมดาก่อนนะครับสตาร์ทไปเลยครับ โอเคนะครับ ขอเล่นแบบธรรมดานะครับพอดีแบบอาจจะรู้สึกว่าถ้าแบบยากเกินมันเล่นยากนะครับเดี๋ยวผมมาเล่นกับเพื่อนนะครับ โมกุ้ง โอ้ อ๋อคือถ้าเด็กเดินผ่านก็คือตายนะเด็กมองนะครับเหมือนในซีรีส์นะโอเคนะครับเอาใหม่ นะครับ ขนาดธรรมดายังไม่ผ่านเลยโอ้นี่คือ คนทำแมป Squid Game นะครับก็ไปติดตาม ทั้ง Facebook ของเขาแล้วก็ YouTube แล้วก็ Insta Twitch ได้นะครับก็ขึ้นอยู่นะครับโอ้ นะครับผมโอเค เดี๋ยวผมขอเล่นก่อนนะ เดี๋ยวแบบนี้ผมว่าจะมาเล่นกับเพื่อนนะแบบนี้นะครับผม Squid Game นะครับ โบโควากา ครับ ผมจำได้ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวแบบนี้ผมจะมาเล่นกับเพื่อนทีหลังนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เอ้า ก็เด็กหันไปแล้วนี่ เนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือผมช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับ ติดงาน เคลียร์งานนิดหน่อยนะครับ อาจจะไม่ลงคลิปอะไรบ่อยขนาดนั้นนะครับ ขอเพิ่มเวลาที่แบบ เวลาแบบ โอเค 2 40 วิ โอเค โอเค นะครับ ก็ อยากจะบอกไว้ว่าแบบช่วงนี้ติดงานนิดหน่อยนะครับ อาจจะแบบไม่ลงคลิปบ่อยนะครับ โอ้โห โคตรโคตรยาก แบบอะไรเนี่ย เออเล่นยากเนี่ยเออเล่นยาก อันนี้ผมขอดูแบบ หมวด hard ได้ โอ้โห นี่หมวด hard หมวด hard บูยากมากอะคือแบบ ยากโคตร อุ้ยนี่คือผมบอกเลยว่ายากนะดูดิ โอ้โหคิดว่าเล่นง่ายเนี่ยโอ้โห ไอ้เหี้ยคือแบบด่านยากก็คือยากเกินดูแบบมีลาวานะครับ มีทั้งแบบ เดินช้าเดินอะไรนะครับโอ้โหปลากล้วยใช่ไหมเนี่ย เอา <laughs> เอ้ยเดี๋ยวผมเพิ่งสังเกตนะครับว่า เป็นไงเขาปรับโหมดครีเอทีฟนะ เขาเกมนี้ให้ปรับไหมอ่ะ โอ้ปรับได้ปรับได้นะปรับได้ โอเคนะผม เอ้าปรับไม่ได้มันไม่ให้ปรับนะครับ เออยากยาก ยากเลยเนี่ย เอ้ยผมสังเกตนะมันโอ้โหมันไม่ให้ปรับเลยเว้ยนะครับเพิ่งสังเกตนะคือมันจะมีศพด้วยนะครับศพแบบ สีเขียวๆอ่ะแบบเหมือนของเหมือนชุดของ Squid Game นะของซีรีส์นี้เนาะ โอเคนะครับจะเริ่มเล่นกันเลยนะครับ โอ้ โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ยากเกินครับยากเกินจริงครับโอเคนะครับก็แมปนี้ก็ไปโหลดกันได้นะครับใต้คลิปของผมนะครับผมก็โหลดมาแล้วก็ลงนะครับไม่ได้ยากเนาะวิธีลงแมพก็มีอยู่แล้วนะครับก็ไปดูเอานะครับ ก็คลิปนี้บ๊ายบายครับคลิปหน้าไว้เจอกันเนาะแล้วก็ ใครที่ว่า อยากให้ผมไปอยากให้ผมแบบ ลงโซไนท์อะไรช่วงนี้ก็ คืออาจจะไม่ลงนะครับอาจจะแบบต้องเคลียร์งานในช่วงอาทิตย์แรกให้มันเสร็จก่อนนะครับ อาจจะต้องเคลียร์งานนะ โอ้โหแบบอาจจะอาทิตย์ อาจจะต้องเคลียร์งานในอาทิตย์นี้เสร็จก่อนครับอาทิตย์หน้าอาจจะได้ลงนะครับผม นะครับผมก็อัพกันนะก็บ๊ายบายครับ